ถ้าทุกคนสนใจรถยุโรปนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ Car Sure Sure ค่ะ เพราะว่าได้ส่วนลดเยอะด้วยแล้วก็
อ๋ออย่าไปบอกลูกค้าสิ
<laughs> แล้วก็บริการดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มีส่งมอบรถนะครับ Benz A สองร้อย AMG สีแดงนะครับ คุณ บี บี สวยมากๆเอ่อให้ความไว้วางใจมาออกรถที่ Car Sure Sure นะครับ คุณ บี บี เห็นรถคันนี้จากช่องทางไหนครับ
เอ่อเห็นจาก Facebook ค่ะ ยิง ad มาทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพจ เพจ เพจร้านนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเออแล้วอะไรทำให้สนใจลองลองเข้ามาดูรถที่ร้าน
จริงๆแล้วชอบเอ่อสีแดงอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็แบบเหมือนยิง ad มาแค่คันนี้คันเดียวด้วยนะไม่ไม่ไม่เออไม่มีคันอื่นเลย
สีแดงอ๋อ ตรงตรงลูกค้าเลย
ตรงเลยตรงแบบกลุ่มเป้าหมายพอดีก็เลยแบบ
ชอบสีแดงพอดี ครับ
โอเค แล้วก็แบบเข้าไป search search ดูแบบเลื่อนๆดูในเพจก็แบบก็เห็นว่าแบบรถแบบน่าสนใจหลายคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
ก็เลยเข้ามาดูตัดสินใจเข้ามาดู
มาดู มาดูแล้วรถสวยไหมครับ
บอกเลยว่าตรงปกโอเคค่ะ แล้วก็คุยกับพี่อ้นแล้วก็พี่อ้นก็แนะนำดีด้วย
ครับ
แล้วก็ก็คือเอาง่ายๆก็คือที่ตัดสินใจซื้อ เพราะว่าพี่อ้นบอกว่าซื้อไปแล้วเบื่อแบบใช้สองปีแล้วเบื่อสามารถขายคืนได้เลย อันนี้คือแบบแปลว่าเขาแบบว่าต้องการันตีว่าแบบเออรถเขาดีเขาถึงกล้าซื้อคืนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
เออรับซื้อคืนหนูก็เลยแบบตัดสินใจที่จะซื้อที่นี่ค่ะ
ครับรถทุกคันเราจะคัดมาเป็นพิเศษเลยนะครับรถคันนี้สวยจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวก็ชอบรถสีแดงอยู่แล้วด้วย มีอะไรอยากฝากบอกคนทางบ้านที่กำลังหารถยุโรปบ้างครับ
ก็ถ้าทุกคนสนใจรถยุโรปนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ Car Sure Sure ค่ะ เพราะว่าได้ส่วนลดเยอะด้วยแล้วก็
อ๋ออย่าไปบอกลูกค้าสิ
<laughs> แล้วก็บริการดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับหนึ่งสองสามเฮ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย สีที่เราชอบ สีสวยมากๆ